ช่างแล็กนะครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมซ่อมบอร์ดอินเวอร์เตอร์ไฮบริดหม้อแปลงนะครับลูกค้าตัวนี้ลูกค้าส่งมาแต่เฉพาะบอร์ดนะครับ บอร์ดล่างนะครับแล้วก็บอร์ดบนเป็นบอร์ด control นะครับลูกค้าส่งมา สามชุดนะครับบอร์ดล่างตัวหนึ่งบอร์ด control สามตัวนะครับ บอร์ด control ซ่อมได้แค่สองตัวนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับอาจจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านะ controller ช็อตนะครับ controller รู้สึกจะตัวนี้แหละนะครับ controller หรือ ซี พี ยู ช็อตก็เรียบร้อยนะครับไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับอีกบอร์ดก็รอทดสอบอยู่นะครับ ซ่อมเสร็จหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็กำลังทดสอบจ่ายโหลดอยู่นะครับนี่โหลดอยู่ประมาณ อ่า อ่าเปอร์เซ็นต์โหลดนั้นไม่ขึ้น แบตเตอรี่ priority mode นะครับ เดี๋ยว หน้าจอมันตีลังกาอยู่นะครับสับสน นี่สองร้อยยี่สิบโวลต์ แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ ไม่เข้าใจว่าเปอร์เซ็นต์โหลดทำไมไม่ขึ้นนะครับหน้าจอมันไม่ใช่ของมันด้วยแหละนะแต่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องเปอร์เซ็นต์โหลดนะ แต่ตอนนี้นะครับเครื่องทำงานปกติแล้วนะครับ test โหลดอยู่ขนาด หนึ่งพัน วัตต์เต็มนะครับต่อเนื่องนะครับ นี่นะ อ่า เรามาดู sine wave กันนี่นะครับ sine wave ออกมาสวยงามเลยนะครับถ้าอินเวอร์เตอร์หม้อแปลง sine wave จะออกมาสวยงามนะสองร้อยยี่สิบห้าโวลต์นะครับนะ กินกระแสตอนนี้นะครับยี่สิบเอ็ดแอมป์ที่ห้าสิบโวลต์นะครับ ก็ หนึ่งพัน วัตต์กว่าๆนะครับ input เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าคนไหนนะครับที่ใช้เครื่องหม้อแปลงไม่ว่าจะเป็น สามพัน วัตต์หรือ หกพัน วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์ก็แล้วแต่ถ้าเครื่องมันหนักนะครับไม่อยากส่งมาซ่อมทั้งเครื่องเนื่องจากกลัวขนส่งแล้วมันจะพังเสียหายก็ส่งมาซ่อมแต่บอร์ดได้นะครับส่งมาซ่อมเฉพาะบอร์ด control แล้วก็บอร์ดด้านล่างเป็นบอร์ด MOSFET นะครับส่งมา แค่บอร์ดแค่นี้ก็รับซ่อมรับทำให้แต่นะครับมีข้อแม้นิดนึงนะครับ ถ้าส่งมาเฉพาะบอร์ดนะครับไม่ได้ส่งมาทั้งเครื่องกรณีส่ง กรณีผมซ่อมเสร็จแล้วผมจะ test ให้ดูแบบนี้นั่นคือถ้าผม test เสร็จก็คือส่งงานเรียบร้อยถ้าส่งบอร์ดกลับไปแล้วเอาไปประกอบแล้วพังเสียหายจะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการประกันนะครับจะไม่มีการประกันนะถ้าเอาไปประกอบแล้วทำเสียเองพังเองนะครับอันนั้น อันนั้นไม่อยู่ในประกันเนาะ ก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ โอเคนะถ้าใครนะครับก็อยากจะซ่อมให้แบบเต็มรูปแบบก็ส่งมาทั้งเครื่องดีกว่านะครับผมจะได้ test ระบบอื่นให้ด้วยก็แนะนำส่งมาทั้งเครื่องนะครับแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆนะครับส่งมาแค่บอร์ดแบบนี้นะครับผมก็ทำให้ส่วนหม้อแปลงนะครับลูกค้าไม่ได้ส่งมานะอันนี้เป็นหม้อแปลงของทางร้านเรานะครับ โอเคนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครจะส่งงานมาซ่อมก็ติดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งผมจะทิ้งนะครับที่อยู่ติดต่อนะครับที่อยู่เบอร์โทรนะครับทั้ง ไลน์ Face ไอ ดี ต่างๆนะครับไว้ในใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปเลยนะครับก็ใครอยากส่งงานมาซ่อมก็ลองกดดูที่ใต้ description ของวิดีโอนะครับจะมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรเพียบพร้อมเรียบร้อยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ